จงวัเตี้ยทั้งเตี้เตีนบู้เที้ลูกทหารคุนที่ประแค่เตียนบชุนชาเตีทั้งเต้ชุนในขับเปลือกอันนี้คุนอย่างนี้ก็เรียกเรื่อที่ปรใครเลียนนกวองทั้วันไหน ใจในยิ่งเอากี่ทันคำว่าในเหมือนหาปี่น้องมันย็นขั้วเยือกชบเี่ยกเลยนีวนต่างกายนัต่างกายน เปลือเปียนในยังน้องปีในวัวายออกเี็เตียวัาอย่างอุมมปีสมแค่นั้นก็สายปีใหญ่กันนั้นแต่ในนี้เคยโหน้าทีโซน่ากังเางอ่เพียหอาง ฟังวันไห้ยาพี่ขีดจังเหียเจงานหนึ่งยานกดถีกดตั้งหางธีล้วเราวันนี้ตัดเยวคำวานีจทักษะจีนี่เนเ้อเท่เา,เทา,เา,เาหันยมานเมื่อไหร่ล้วหไหนกันซเี้ยไน,น่ไม่เอาดากันเพีวเออทุกแกเกาะกันนะก็ 刚才点火的，我们怎么不干？啊、really,，十几分钟。我离开。<laughs> เดือนนี้สั่งน้ำปีนสำดำสันสั่งน้ำห้าเงินจะมาไร่ข้าวเบีอยจ้เข้าวหน้าปนเลยมาอยู่ร้านน่าใช่ នឹងហូបប៉ែមេមទៅគាំដល់គីកហណនឹងពីគឹមសួនទៅអនហៅໄປធំហូបពីងយាយហូបមិនចឹកមកកែអោពីអោពីដល់ពីអនិតចាំមកណពីខ្លាំងឡំចាំពីស្ងហមចូលទៅពី māpawāi tāng nīng pī māhat nāyat thūng māng nāy lāi pāka pī pāyikānāu hāng ngā ngā sū mō pī yaw nī mūna nāy nāng kawā yūm kāam āk yāng māyīng ān nāng tī lī านองยิงาปีเวเตีนรงกขลาเเขานน่องคือวาเขาลูกน่งาพาจมเข้าเขาน่งยิงอาปีสะพาลตกาเจ้มาหอเมืองนีมีสินาเขาอะไมาหเมืองใหเขาน่องมีสิน่ว่าเขาเลยนอ่งืนในกทว่าเขาไปนิดชั่ง 当爹变长啦啦啦，当街变长啦啦啦，比官当比变官，那么官，那么好当，那么比阔穿，年轻当好又捡洋，马的孬比又捡洋，马的面当灶上，生的马好养。 มื่อนางลายนานปีนาพนาพนาอย่ทังจะมีที่กินที่เท่านั้นเองอย่าปีญาน หันมือวันไหนหันเาท้รูปปีสมแน่นนานกอปนเขา้ขานปเจียมใยาบกี้ยนี่นะอาจรอ์ปีเบี้ยนนะฮือนะพีอย่าไปพา้มือดึงนั้น้องคัดนัมา่ถึงเมืองสุดน้องยำเสมาเฮาก็ยิ้น้องคำค้างว่ามัน ไก่โดมธีร์เปียสงสังข์ตน้องพบยอดเมืองสี่วันในมาปีนี้น้องน้องอันปีเฮาเมียนในอาซาคันยอบมีติเก็นบิ๋ฮาวติหำยันมือติยัน

pinar par na ye male na kan su biben hanlo khakmi ra kechi ยาวนองเธยดูนีเนี้ยสี่ร้อนเรียกไ่อด้วยเตียนอินด้วยปีนั้นนี้เจี๊ยมสักวาตางพอก็ตีฮักเพิ่งคอยอยู่ในนั้นความความมากใจทีหามเฮืองาเดียว เราวลลังผะตังเล็กลางน้องเดอยู่ชุดพันเขาแลหันเมื่อวันในทางเชื่อมโยวไหวใจใครเชื่อแค่นี้ไว้าเราพี่ฮาเรานอนเตี้ยเตี้ยมันขี้เกียงเนี่ยเตี้ยปลายที่ กินาเสียดไข่กัเห็นสมันสเมืองเี่ยวไว้พอันพันพักลเานําแเฮาในยิง س ลามาอุดเขาหขาโกถูคิงเด็กทีน้องพีซังลูกอานี้ไว้ในกีโตเกียงเด็กยิงเอามาือเนี่ยวมเงินใส่ใส่ใส่เอางหายมาแล้ว ต้องว่ายวนน้องเอองกลืนหูเกเท่าจันไรจื้อปลาฮักเอ็น้องฮักเกือบสี่เตียนอังคนน้องเตียนอย่าให้มองให้กอดใจสี่เตียนคว้หนาพี่ไว้ใจหัวนหน้าพี่ลนน้องสั้นช่องย่อยจุกนาไหลากว่าพี่ลนน้องใปยช่องจองมัดกันกระหัง อันเทงพี่ผาลูไเทตาจันกินเจ้าเราหยกในบมเรี้ยกหม้อัวงติดพังทีเดียวในเฮาอันปันนาทีปันไทยใช่น้องพี่ทีเดียยิบเอาขอบแขนเรียยกคอนน้องนาอนนุมพวมพีไทยขาที่เดียววัดเอาลับเทียไปพันการเรี้ยกชุดรล่อนปันให้ชักเล็้หงนางแมงควมี นีอาลังเขาเก็บมากัใจของมุกันกับทีก่อนรัร้องแล้ก็ตว่ายิงวัน้องน้องไอฮันไหอย่างน้องอายนอยสูรมาวันเชื่อใบออกน้หมอกในน้องใตที่อันมาลือเปล่าร้องวันเชื่อไปน้ราัวมันเลียนมม่ยกิ่งสางเหตุเหยื่อ น้องวัดเจี้ยพี่น้องวัดเตี้ี่เมือในวันดีนะน้องสี่เด็กเช็ดสลามทมน้ำช่วยเอาพีนอนขียายว่มาลาลาติ่มบัวหอก้าที่เด็กขับกาน้องมือส่งว่วในจองไปเมือกันโจดปวดทม็ดถอนนั่งห่างคนดีสูฮักดูจริจริงไม่จริงจ้องอายจนต้องเงี พีที่ตื่นเต้ไปไปยาวก็เลยกตนให้ปีเริญก้าวหนาฮะปาเ้ทเปียเสียงเนี่ยไปนักที่ให้ในโยมหน้าที่คนหน้าฟองรับอมีวันนะจ๊ะี้องเนาเนี่ยเด็กเอ็ีใส่ีขอฮะีมาไหวกาไหวในหอจต ไปขึ meantime, ้นไข่ซ้อนพลังพาลิ้นเรียกยิงทองจางจางนังมาเอาไปก้องเขาไม่หูว่าน้องอับยิ้มเจ็ดที่จังวายิ่งวันน้องพี่ก็มี่กับนี่กายไตยอันที่ที่ อนานำเนื้อ阿拉กนอลเกียว่อง้าปีเยนอมกาก็ไม่ไปตัวยแทงายจุมไรชื่อแต่ฉุมเคินทำเงอนแทงจิงคนนั้นมองมา กวันเหมือนไม่วันชดวันแย่วันรัดเทียรีเรืยันกาวันมังคลาโพเลนี้ห่มกันหทุ่ป้าหาเที่นังห่างอีเยอะเนาะโบรัดนำเทยคำไปกลางวัง็คเลี้องน้องพีใต้ที่ดีแค่จำนำการบางไวตา เป็ไม่โอเมืองฉันมองเปนแบบที่นักมากันเ่นม้กอ่ะอดูเพืเลยนั่งกัน सामे भई नि नलाई नहौ न दिन न के आप्ला नि न हउ नि न दिअनि कपान मलेउ नलाई थुप तो गाय बाति रनालेपी खाउ न तियां अघे न भवा ल พี่ชาอ่านพี่หนุ่มให้ไปอาเท่าเียวอ่นก็คำสองสาบีไปอไม่ก็ที่าเขาอเมือนึวหปีไหนออพี่นังัมือนึกปีห้องูพอูวยาคําักต่อพีมกาเน ໄປກໍມາໃນທີ <m any ika> ່ເນາະອັນສານຟັງຟັງອັນສານເນາະມີກໍມາປ ёр ມ່ວນຫັນເຊີນມື້ວັນນີ້ວ່າປີເອດສນັນຮັບຄັສານອງຫວ່າຊຮົລະຄມາເນມນຂນອຍ ไผเป้ว่าบ่บ่บัญญ์หมูปาตายสายสายเดียวให้น้องน้องอินปาขาไว้ให้น้องนุ่นสิขอที่สู้สายเทมาพันธุ์ไถก้าวก้าวพี่ผมปังตึ๊นเอาแน่ให้มันได้ hai pinang anangangdan paong am akung main ada mupiha Thailand lang เีนี่จะเหมือน้อ่อนแล้วก็กับเพาะ้าเท่าเบี้ยาเขาต้อง

ปี๊ยทำกุป็นล้นทางมาเดียรเห่าตึงขลิบยันข้ามเปี๊ยเราอันมือวันไม่เปลี่ยนอะไรวันทัดวันแงีบสี่วันเป็นฟองสองเปลี่ยนเหนเรี่เป่น อันใขมานายุมายเปืนใางนอิมันโกสาฮขอกำนางหญิงงมีแกคำันแจ้งาิงมย